อันนี้ก็มาจาก นี่ครับเดี๋ยว
สีส้มที่เราใส่นะคะเป็นแบบชุดรูปแบบของสารีค่ะแต่เป็นสีส้ม ดังนั้นนะคะที่มี คำถามว่าทำไมเราเลียนแบบสงฆ์หรือเปล่าคืออันนี้ก็ตัดไปได้เลยค่ะว่าเราไม่ได้เลียนแบบสงฆ์เพราะว่าชุดของสงฆ์นั้นประกอบไปด้วยอังสะจีวรผ้าไตรสังกติ บาตรแล้วก็อื่นๆนะคะซึ่งเราเองไม่ได้มีของที่เกี่ยวกับสงฆ์สักชิ้นเลยค่ะแต่ว่าเราเป็นนักพรตนักบวชค่ะแล้วเราก็แต่งชุดแบบนี้แล้วก็ที่เห็นค่ะเป็นสีส้มก็คือเพราะว่าเป็นสีที่สว่างเราก็เลยใส่ค่ะแล้วก็ที่เป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเราอยู่
หรือว่าเป็นนักบวชนิกายไหนครับ
ไม่ได้เป็นนิกายไหนเลยค่ะคือเราเป็นนักพรตนักบวชประเภทเดียวกับโยคีฤาษีทั่วทุกที่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ปลูกสร้างหรือว่าลงโซเชียลก็ดีค่ะ ที่สร้างทั้งหมดทุกอย่างเพื่อเป็นก็ให้รู้ว่าหลายๆทุกๆพระองค์ก็คือโปรดครูบาอาจารย์โปรดครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์
ใครครับใครเป็นคนพูด
ที่มาที่ไปของสำนักอาจารย์
เดียวครับ
ข้าราชการบำนาญของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ผมเข้ามาอยู่ที่นี่ มาศึกษาที่นี่เพื่อการเรียนรู้ ก็ศึกษาว่าที่นี่เป็นมาอย่างไร ผมไม่ได้มาโดยพลการ ผมศึกษาก่อนว่าที่นี่มาอย่างไร ที่นี่มาด้วยความถูกต้อง โดยมีชาวบ้านไป นิมนต์ท่านครูบา ซึ่งในขณะนั้นอยู่ที่เคารพท่านเป็นอย่างดี เราจึงเรียกท่านว่าครูบา ครูแปลว่าอะไร
จากกรมป่าไม้นะคะ
อ๋อจากกรมป่าไม้
จากกรมป่าไม้ค่ะเพราะที่นี่เป็นพื้นที่ป่าจอดรถอะค่ะซึ่งตรงนั้นชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์ครอบครอง
หมายถึงว่าอาสมเองก็ไม่มีสิทธิ์
เราก็ไม่มีสิทธิ์
คราวนี้ป่า
ที่ของหลวงเนาะเราสรุปกันง่าย ๆ ว่าที่กรณีที่เกิดข้อพิพาทไม่ใช่แปลงนี้เนาะไม่ใช่เพราะ จากกรมป่าไม้
จากกรมป่าไม้นี่
ตามหนังสือเอกสารยืนยันเนาะ
ตั้งแต่ปี 2556
วันที่ 25 ตุลา 2526 ได้
เป็นอิสลามเป็นอย่างที่บอกเป็นมาตาซึ่งมีความเชื่อทางของอินเดียมาเนาะสืบความ
สำนักพุทธที่กรุงเทพเขาบอกว่า ของเรานี่มันเข้าพื้นที่ ที่เหมือนวัดดอยนางแลบ้านผมเมื่อก่อนเลย ที่มันอยู่บนเขาอ่ะ
การปฏิบัติของเราเนี่ยเรา
อันนี้เขาเรียกชุดสาลี
เพราะว่ายัง
มาจากอินเดียเนาะเป็นความเชื่อ
ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นพุทธอยู่หรือว่าเป็นพุทธ100%เลย
โอ้ค่ะถ้าพูดถึงว่าพุทธคริสต์อิสลามพุทธ100%เปล่าเดี๋ยวยุคนี้พูดยากค่ะเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนพุทธ100%เพราะว่าพุทธเพียวจริงๆคำถามคือพุทธแต่ละศาสนานิกายในประเทศไทยเองคือไม่ตรงเลยค่ะเรามาดูดีกว่าว่าเรา
อาจารย์
มันจะปนกัน
บูชาใคร
มันจะปนแล้วจบเร็วไม่งั้น
เราถือใครเป็นที่ตั้ง แล้วก็
มันคนจะแยกประเด็นไม่ได้
สิ่งที่เรานับถือหรือว่าแสดงความกตัญญูค่ะเพราะว่าศาสนาพุทธอันดับแรกเลยค่ะคือท่านสอนให้เรากตัญญูนะ
ใช่ไหมเพราะมัน ปัจจุบันมันกลายเป็นวัดครูบาสร้างลัทธิใหม่ขึ้นมาไง ใช่ไหม มันต้องตีประเด็นให้มันเคลียร์ก่อน
การปฏิบัติของเรานี่เรานับถืออะไร นับถือศีลอะไรครับ
เดี๋ยว
ถือศีลอะไร
มันวนเดี๋ยวไอ้เบิ้มมัน
ถือศีลแปดค่ะ
อ๋อศีลแปดตามพุทธนี่เหมือนกัน
ไปกับป้าเดี๋ยวตามน้องๆ
ใช่ใช่คือ
อ๋อ
ไปกี่เข้าไอ้เบิ้มไปปาเลย
เราถือพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแต่เราก็เห็นคุณของเทวดาด้วย
อ๋อ
ค่ะในจุดเนี้ยมันเลยอาจจะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแยกประเด็นแค่นั้นเองเขาแยกประเด็นว่าบาดใจแม่ชีนะน่ะจบ
แล้วการทำจุดแดงๆเนี่ยคือ จุดแดงๆที่หน้าผาก
ชุดของโยคี
เนาะ
อะค่ะ
โยคีต้องติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต้มไว้ค่ะ
อ๋อต้องมีแต้มสีแดงก็คือมันเป็นอะไรครับสีแดงเนี่ยที่เอามา
อันนี้ก็คือแต้มให้สว่างเหมือนเราไปวัดแขกเขาก็เจิมผงซินดูค่ะ
ต้อง
อ๋อก็คือลักษณะว่า
ใช่
ใช่ใช่
มีพุทธมีอะไรลักษณะที่
คือเนี่ยที่ต้องชี้แจงนะครับ
ใช่
เราก็เอามาผสมด้วยแล้วก็เอามานับถือ
ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
เทพอ๋อ
วัดนะ
ท่านเป็น
เจ้าวัดของ
เจ้าอาวาสนี่คือพระอาจารย์มิกร
เจ้าวัด
เอาด้วยนะคะเพราะว่าวัดเสียหายจริงๆอย่างแบบ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
คนมองว่าแบบเนี่ยคนที่มานี่